เขาก็ดำเนินการของเขาเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งของเขาเพราะใช้ หลวงพ่อหลวงพ่อสั่งมาไว้อยู่นั่น เจ็ดตัน
นี่บอก อันนี้ก็เรียกอันนี้ก็เรียกแฮมอะไร
อำเภอภูสิงห์นะตาสิงห์ โรงพยาบาลภูสิงห์ มันช่วยมันน่าจะช่วยได้แบบหลายอยู่ ช่วยกันหลายๆทาง ยังไม่มียารักษายังไงก็กระชายขาว ลงไปเนี่ยมันจะมันจะไปดูดยาพวกนั้นออกมา มันจะดูดยา
สูตรไงตัวนี้อันนี้จะกิน
พอน้อยก็จะเป็นเรื่องของ
หอมใบมะกรูด
มีถ้วยไว้ให้ ก็จะตักน้ำเนี่ย ตักน้ำที่
วอนอีลีเด่นวอนอีลีเด่น
คุณหมออีกแก้วนึงค่ะ ผู้ใดประท่านใดคะ
ทีมงานหนึ่งมาแล้ว
มีไพรมีขมิ้นมี
โอ้ถ่ายรูปเยอะมากกว่าวันเจ ไปเนี่ยเออเฉียดขึ้นเนี่ยโอ้ นายเออพักน้อยกัน
มันแดดวันนี้โควิดไม่ออกมาแล้วแหละมันร้อน
มันใต้ไว้แล้ว
เขาถึงพวกยามุงยาหมองเขาถึงใส่จนนั้นไง
ตลอดเลยค่ะ
นี่นะ ง่ายนี่
มีใครยังไม่ได้ไหมคะ
ทหารทำพิธี ก็โดย ทางสาธารณสุขนี่ได้อบรม หมอพื้นบ้านมาทุกปี แล้วก็มีการประกวดระดับอำเภอ ประกวดระดับจังหวัดแล้วก็ประกวดระดับภาคไปจนถึงระดับประเทศ ซึ่งหมอพื้นบ้านเหล่านี้ ได้ฝึกอบรมมาอย่างดีมีมีภูมิความรู้เรื่องสมุนไพรพื้นบ้าน ก็ในช่วง ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นี้ หมอพื้นบ้านในอำเภอภูสิงห์นี่ จึงได้รวมใจกันเพื่อที่จะจัดทำโครงการ ต้าน ภัยโควิดเนี่ย ซึ่งวันนี้ก็ได้ โดยมีท่านนายอำเภอภูสิงห์ เป็นประธานแล้วก็ทาง ผู้อำนวยการโรงพยาบาล อำเภอภูสิงห์ นอกจากนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยตึกชู ที่จะทำให้ โครงการนี้ดำเนินไปด้วยดีที่จะช่วยเหลือ อผู้ที่ติดเชื้อหรือยังไม่ติดที่มาพักคอยหรือที่ติดแล้วมา นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ก็จะ ได้รับยาสมุนไพร ทั้ง ประเภทกินและประเภทสูดดม ก็จะช่วยให้ บรรเทา บรรเทาได้เยอะหรืออาจ ถึงกับหายขาดได้ เพราะว่าตัวยาที่ใช้นี่มีสรรพคุณตามตามพื้นบ้านเรา